วีดีทัศน์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจงานพัฒนาศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ที่สามารถให้บริการสุขภาพปฐมภูมิที่บูรณาการกับบริการทางสังคม Cooperative Care Model Development หากรักใครจงปล่อยเขาให้เป็นอิสระ เพราะความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่เป็นการปล่อยให้อีกฝ่ายได้มีอิสระ และทำในสิ่งที่รัก จากวรรณกรรมเรื่องเจ้าชายน้อย Le Petit Prince ประพันธ์โดย อองตวน เออแชกแตง ชูเวปรี เมื่อมนุษย์คนหนึ่งดำรงชีวิตอยู่กับความพิการ สิ่งที่เป็นเรื่องที่ทำให้ต้องทุกข์หรือวิตกกังวลมากที่สุด คือการดำรงชีวิตที่ขาดอิสรภาพกลางการตัดสินใจแทนจากคนอื่น
การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการนะครับ แน่นอนครับเราเน้นเรื่องของการคิดเรื่องของการตัดสินใจได้โดยตนเอง
นะแล้วโดยเฉพาะคนที่ อยู่กับครอบครัวที่ อาจจะดูแลดีนะ เวลาคนพิการคิดอยากจะทำอะไรอยากจะไปไหนอะไรเงี้ยนะ บางครอบครัวก็บอกว่าไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวที่บ้านช่วยได้นะไม่ต้องทำให้เหนื่อยเดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยไปเราจะทำยังไงอยากจะกินอะไรอยากจะซื้อหาอะไรเดี๋ยวที่บ้านหาให้อย่างเงี้ย คนพิการก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไร ที่ตัวเองต้องการได้
จริงๆอ่ะมันไม่เฉพาะคนพิการนะหมายว่าการดำรงชีวิตอิสระทุกคนน่ะต้องการดำรงชีวิตอิสระทั้งนั้นแหละ
จริงแล้วมันก็ต้อง อาศัยคนอื่นเท่าที่จำเป็นนั่นแหละนะครับแต่ว่าพื้นเขาเรียกว่าแนวคิดมันจริงๆแล้วคือเน้น ในสิ่งที่คนพิการคิดและตัดสินใจนะครับคนอื่นก็มีบทบาทในการที่จะช่วยเหลือเท่านั้น
แม้จะมีการจัดบริการทางสุขภาพ การพยายามฟื้นฟูร่างกายจากสถานพยาบาล แต่นั่นไม่ได้เป็นคำตอบเดียว เพราะเป็นการเยียวยาเฉพาะทางด้านร่างกาย แต่ในความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ คนพิการก็เป็นเฉกเช่นมนุษย์คนอื่นๆที่ต้องการความอิสระ ไม่อยากมีชีวิตที่เป็นภาระ อยากดำรงชีวิตในสังคมอย่างปกติสุข ปัจจุบัน เครือข่ายคนพิการหลายพื้นที่ได้พยายามจัดบริการปฐมภูมิเพื่อช่วยเหลือคนพิการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น บริการเชิงสุขภาพและบริการในเชิงสังคม โดยเฉพาะเครือข่ายต้นแบบที่พยายามดำเนินการเรื่องการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการให้เกิดเป็นรูปธรรม ดังเช่น ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดชลบุรี ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี และศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ป่วยทุกอย่างก็ป่วยแน่นอน นะครับ
เครือข่ายคนพิการเหล่านี้
ผู้บัญชาการตำรวจ
นอกจากจะให้บริการด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสานติดต่อส่งต่อในเรื่องการฟื้นฟูสุขภาพและบริการทางด้านอาชีพ ช่วยประสานสิทธิสวัสดิการต่างๆให้กับคนพิการแล้ว ยังพยายามขับเคลื่อนและพัฒนาการให้บริการ เพื่อให้คนพิการได้เข้าถึงการดำรงชีวิตอิสระ สร้างความรู้ความเข้าใจในปรัชญาหรือแนวคิด
พิการ
ในการดำรงชีวิตอิสระสู่สังคมวงกว้าง
อาศัยไม่ดีกว่า มาดูว่าปฏิบัติเขาที่ดี
ทั้งกับคนพิการและคนไม่พิการอย่างเป็นรูปธรรม
เราสามารถคิดและตัดพวกเราเคยได้ยินคำว่าอิสระใช่ไหมครับ
ได้รับการยอมรับ รับรองและสนับสนุนจากหน่วยงานของภาครัฐ
พิการ
โดยเฉพาะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นในงานบริการปฐมภูมินี้
เราให้ความสำคัญกับประเด็นการเข้าถึงบริการ ของประชาชนทุกกลุ่มนะคะที่เรามาเปิดบริการ ให้มีบริการของการดำรงชีวิตอิสระอาจจะเป็นเจ้าแรกแล้วมันชัดเจนนะคะว่าถ้าเกิดได้รับบริการของ การดำรงชีวิตอิสระแล้วเนี่ยทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยมันมีคุณค่าทางชีวิตของเขาเขาสามารถออกให้บริการหรือทำชีวิตประจำวันนะคะอย่างมีคุณค่าทีนี้การให้บริการลักษณะนี้มันไม่ใช่บริการทางด้านสังคมอย่างเดียวมันเป็นบริการทางสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าตอนที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะมีอาการติดเชื้อนู่นนี่นั่นแต่เมื่อเขาได้ผ่านการให้บริการจากผู้ให้บริการที่เป็นคนพิการเหมือนกันนะคะเขาให้บริการแล้วเขาสามารถจะ เอาชีวิตตัวเองออกมาสู่สังคมป้องกันโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นจึงเป็นหน้าที่ที่สปสช.จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะที่จะทำให้เขาได้รับบริการลดปัญหาสุขภาพของเขาและเขาเข้าสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสปสช.ที่ทำร่วมกับองค์กรอื่นๆ
หลายพื้นที่หลายๆเครือข่ายคนพิการที่มีศักยภาพ สนใจและประสงค์จะให้กลุ่มหรือเครือข่ายความพิการของตนได้รับมาตรฐานและการรับรองจากภาครัฐหรือสปสช.ต้องมีพื้นฐานดังนี้ สถานบริการหรือกลุ่มเครือข่ายนั้นๆจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานภาครัฐ ศูนย์บริการนั้นๆจะต้องมีผู้ให้บริการตามขอบเขตความสามารถใดความสามารถหนึ่งตามมาตรฐานกลางซึ่งวางไว้อย่างยืดหยุ่นและสอดคล้องกับบริบทของชีวิตคนพิการนั้นๆตามที่สปสช.และเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการได้กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามมาตรฐานการบริการทั้งหมดนี้ไม่ได้กำหนดไว้อย่างแข็งทื่อตายตัวแต่พยายามปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่หรือประเภทความพิการนั้นๆ
คือถ้าเราพูดถึงสิ่งที่ทางทีมเครือข่ายของคนพิการเขาทำกันอยู่เนาะมันคือการ ทำตาม ชีวิตจริงอะทำตามประสบการณ์ทำตามชีวิตจริง แล้วก็บางครั้งเนี่ยตอนเริ่มต้นเขาอาจจะใช้ความรู้ที่เขาได้มาจากนักวิชาชีพหรือผู้ให้บริการอื่นๆให้คำแนะนำมาเนาะแต่พอมาเข้ามาอยู่ในพื้นที่บริบทในบ้านในชุมชนในสังคมของตัวเองเนี่ย สิ่งที่เขาเจอบางทีมันก็ไม่ได้ใช้ได้โดยตรงงั้นเขาก็จะปรับวิธีการของเขาจนกระทั่งสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทำให้เขาใช้ชีวิตอิสระได้ไปไหนมาไหนได้ขึ้นรถลงเรือไปไหนได้อย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแต่ละคนพิการเนี่ยเขาก็อาจจะมีทักษะที่เกิดขึ้นหรือความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยแตกต่างหลากหลายกันไป ทีนี้เราก็บอกว่าเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยซึ่งเป็นความรู้ของประชาชนที่เขามีประสบการณ์ของเขาเองเนี่ยขึ้นมาเพื่อจะเอาไปถ่ายทอดให้กับคนพิการคนอื่นให้สามารถทำอย่างนั้นได้ขึ้นมาอีกเนี่ยเนาะ เราจะบอกว่า ใครมีอะไรก็เอามาอย่างเงี้ยได้ไหม มันก็ได้เนาะแต่มันจะได้แบบไม่มีหลักประกันไม่มีหลักประกันว่าความรู้ของคนนี้แบบนี้คนนี้ของคนนั้นแบบนั้นเนี่ยแล้วถ้ามีคนที่เขาไม่รู้จริงแล้วเขามาบอกว่าเขารู้แล้วเขาจะให้ความรู้แบบนี้ด้วย มันก็อาจจะเป็นผลที่ไม่ดีนะกับคนที่จะเป็นคนพิการที่จะเป็นผู้รับบริการในอนาคต นั้นสิ่งที่เราเรียกว่าทำให้มันมีมาตรฐานเนี่ย แปลว่าเราทำให้สิ่งนี้เนี่ยมันมีความคงเส้นคงวาระดับหนึ่งเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังเป็นความรู้ที่เกิดมาจากประสบการณ์จริงของคนพิการนะคะ เราให้เขามาเล่าแลกเปลี่ยนกัน ใครเจออะไรใครทำยังไงใครเจออะไรใครทำยังไงก้าวข้ามประสบการณ์นั้นได้ยังไง หรือว่าคุณไปพูดคุยกับคนนั้นยังไงถึงได้รับความช่วยเหลือหรือทำให้เขาเปลี่ยนการแสดงออกต่อคุณไปทำให้เขาปรับสภาพแวดล้อมให้คุณ ให้ความช่วยเหลือคุณหรืออะไรแบบนี้ซึ่งเหล่านี้เนี่ย เราเอามาทำให้มันเป็นชุดความรู้ที่มีความ เรียกว่าจับต้องได้ สามารถพูดหรือแสดงประจักษ์ให้กับคนอื่นเห็นได้แล้วถ้าคนพิการจะมาเป็นผู้ให้บริการเนี่ย คนไหนมาก็จะให้อยู่ในกรอบที่มีความคล้ายคลึงกัน ไม่มีความเสี่ยงต่อการจะแบบก่อให้เกิดผลเสีย อันนี้เราเรียกว่าทำให้มีมาตรฐานแปลว่าทำให้สิ่งนี้มันมีความคงเส้นคงวาสามารถแสดงออกให้คนอื่นเห็นได้ พูดซ้ำได้ทำซ้ำได้นะคะ เขาก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดคือคนพิการอาจจะรู้สึกอึดอัดว่าโอ้โหเราต้องแบบ ทำตามมาตรฐานที่ใครกำหนดก็ไม่รู้ เราใช้วิธีว่าเขานั่นแหละมาช่วยกันกำหนด แต่คนที่เป็นนักวิชาชีพหรือนักวิชาการเนี่ย เข้ามาเพียงทำกระบวนการให้
ทั้งนี้ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการในแต่ละพื้นที่ ต่างก็มีจุดเด่นในการให้บริการตามความถนัดและความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นการเน้นเรื่องการลงพื้นที่ การบริหารจัดการในแนวระนาบ การให้ข้อมูลข่าวสารและการส่งต่อ การให้คำปรึกษาฉันเพื่อน การฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระ บริการผู้ช่วยคนพิการ
ขวา
การพิทักษ์สิทธิคนพิการ
นะครับ กระดูกต้นคอซี่ที่5แตกหัก
ในการฟื้นฟูสมรรถภาพหรือการพัฒนาศักยภาพของคนพิการนะคะ บางครั้งเนี่ยมันจำเป็นที่ว่าจะต้องอาศัยองค์ความรู้หรือว่า ประสบการณ์ที่อยู่ในเนื้อในตัวของคนพิการเนี่ยค่ะเอามาร่วมในการพัฒนาคนพิการด้วยกันเองด้วยเพราะว่าลำพังการบริการสุขภาพที่โดยนักวิชาชีพเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือเข้าถึง ความต้องการหรือปัญหาของคนพิการ ได้ทั้งหมดมันมักจะมีคำพูดของคนพิการนะคะว่า นักวิชาชีพหรือหมอเนี่ยจะมารู้ดีกว่าตัวเขาที่เขาต้องใช้ชีวิตกับตัวเขาเนี่ยได้อย่างไรโครงการนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ มีส่วนร่วมในการที่ ทำกระบวนการนะคะจัดกระบวนการหรือว่า จัด พัฒนากลไกในรูปแบบการบริการที่ดึงเอาองค์ความรู้ ในเนื้อในตัวหรือประสบการณ์ของคนพิการเนี่ยเอามามีส่วนร่วมในการที่จะจัดบริการ ในมุมมองหรือในลักษณะของภาคประชาชนที่มามีส่วนร่วมในระบบสุขภาพ
การทำงานทั้งหมดนี้ มุ่งหวังจะให้คนพิการได้รับบริการในเชิงสุขภาพ เศรษฐกิจและสังคม ทัดเทียมกับคนอื่นๆ เพราะชีวิตที่มีความอิสระ ชีวิตที่เลือกได้เอง คือที่สุดของความปรารถนาในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังที่คนพิการได้สะท้อนไว้เสมอว่า แม้ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง